วันนี้เวลา 14:29 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปห้องประชุมชั้น 8 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักร ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเพื่อการพัฒนายา ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุข ครั้งที่ 1/2565 ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขับเคลื่อนการพัฒนาผลงานวิจัยตัวยาเคมีและชีววัตถุ ในการผลิตตำรับยาโมโนพิลาเวียสำหรับใช้ในประเทศ โดยเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 รัฐบาลได้รับพระราชทานเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสังเคราะห์ยาโมโนพิราเวีย เพื่อนำไปต่อยอดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมกับแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อพัฒนายา ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุขขึ้น โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับเป็นประธานคณะกรรมการตามคำกราบทูลเชิญของสำนักนายกรัฐมนตรี สำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาชีววัตถุระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุข มีแผนการอบรมพัฒนาบุคลากรให้กับองค์การเภสัชกรรม และความร่วมมือเกี่ยวกับการพัฒนาการวิจัย เพื่อหากระบวนการพัฒนาเซลล์ต้นแบบสำหรับการผลิตยาชีววัตถุที่ดีที่สุด ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีนี้จนถึงปี 2567 เมื่อสำเร็จสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จะสามารถขยายการผลิตยาสู่การผลิตจริงที่ขนาด 1,000 ลิตรได้ในปี 2567 ทั้งนี้ความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ด้านสาธารณสุขของประเทศ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงยาที่จำเป็น สร้างความมั่นคงให้กับประเทศในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน